สองเดือนผมสิมากินอีกเทื่อหนึ่งเด้อสิขออนุญาต
ก็บอก ค่ะค่ะเชิญค่ะ ค่ะมาโลดมาเด้อค่ะนี่มาโลดเชิญมาเพราะว่าเชิญเชิญไปก่อนโลดมามาโลดเด้อเนี่ย
ง่ายอยู่
โอ้ย โอ้ทั้งหลังมาถือทั้งหลังเฮ็ดคือเขาปลูกบักพร้าวปลูกหยังเนาะเขาก็สิปลูกแทรกกลางเลยมันเป็นหัวเขาเขาก็เฮ็ดเสือกสองสันสามสันแม่นบ่เสาปูนอ่ะสมปูนสิการเฮ็ดสามสันตรงนี้เป็นดินทรายปลูกหยังก็บ่ขึ้นค่ะในพี่เนี่ยปลูกบักปางบัดมันปลูกบ่ได้หลายปีพี่ก็เลยว่าลองเบิ่งเอาองุ่นเบิ่งมันคือว่าองุ่นมันเคนมันในขณะกิ่งเคนกิ่งไงนี่กิ่งหน่อยมันนี่สมมุติว่าเฮาสิแต่งสมมุติมันน้ำตาลเนาะเฮาก็นับมันหนึ่งสองสามนี่นับหนึ่งสอง
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ด หกก็ได้ เพราะว่าเขาเฮ็ดไหมเขาก็ตัดเนี่ยเขาตัดนี่เลยค่ะเอาใบออกหมดเลย เลยแต่การ ป้องกันเชื้อราที่ใน ตลาดเท่านี้แหละ เขาสิบอกเรื่องเชื้อรามันป้องกันเชื้อรา
ป้องกันเชื้อรา
อืม
ค่ะ
ว่าแต่อั่นเอาใบออก
ค่ะ
ก็ฉีดตามด้วย
ฉีดฉีดป้องกันเพราะว่าเขาเขาตัดจังสีบางเทื่อมันกิ่งมันเปียกมันหยังสิมันมีเชื้อรานี่ค่ะนิ้วแม่มดเนี่ยไอ้ที่ว่าดำดำๆยาวๆเท่านี้ก้อยนี่
เอานี่
เออเออ
นะก็ นี่ค่ะนี่ต้นเนี่ย
หน่วยมัน
ค่ะหน่วยมัน
หน่วยดำ
สองต้นบิวตี้ อันนี้เพอร์เลตป่ะเนี่ยจำ
อ๋อเพอร์เลต
อันนี้เพอร์เลตนี่
เปียกขึ้นนอก
เป็นบิวตี้ค่ะบิวตี้ทั้งหลังนั่นบิวตี้ ดินคือกัน แต่หนึ่งรากสองมันมีไอ้พวกแมลงพวกเชื้อรา
อืม อืม
แต่ถ้าว่าฝนสิตกก็เลยเอานี่มาโรยเอาชอกมาโรยค่ะเพราะว่าหันว่าฝนสิตกย่านมดขึ้นนะเขาก็มาเอาไอ้ฝุ่นอันไล่มดนะฮะ
อ๋อ
หรือสิเป็นแบบไอ้ตัวเฮสหรือว่าจะเป็นแบบไอ้กระจายกระจายเข้าไปสารสารทิศก็ได้แล้วแต่เฮา
อืม
อืม
เออ
เฮาก็เอาลวดยึดให้มันล่ะ
อันนี้ความห่างเท่าไหร่ปลูกไว้เนี่ย
สองเม็ดมันนี่ที่จริงมันบ่ได้นะมันต้องที่จริงมันต้องพี่เด้อค่ะ เห็นบ่มันมันแพมาเบิดแล้วค่ะออกเสื้อค่ะเพราะว่าไอ้พลาสติกมันบ่ดีก็เลยดึงออกมุ่งก็ได้
เออ อ๋อ
แต่ว่าเฮาต้องหน้าฝนเฮาต้องระวังมันแน่ป้องกันเชื้อรา
บ่บ่มีขี้ไก่
ขี้ไก่บ่ใส่แต่
ขี้งัวนี่เอาออกจากคอกกับบ่ได้
บ่ค่ะตากก่อน
ตากก่อนบ่ตากจังจังมื้อล่ะ
โอ้
มันก็เป็นขี้งัวขามปีนะคะมันโดนโดนแล้วเฮาคอยไปเอามาใส่มา
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่โคนเฮาใส่แต่ขอบๆข้างนอก
กรอบนอกนะ
เป็นการมันดินให้มันมันอันนี้นะเพราะว่าองุ่นมันสิ กินอาหารแค่ สามสามสิบเส้นแค่ไหนมันบ่เลิกได้ค่ะลากมันบ่เลิก ใบมะละกาค่ะ สวัสดีค่ะลองเฮ็ดอันนี้ทดลองซื่อๆค่ะก็เลยจิ้มมา
เด็กต้น
จิ้มมากก็เริ่มเป็นดินทรายค่ะนี่นี่ทอดินทรายนั่นดินเหนียว ดินทรายผสมขี้งัว ผสมขี้งัวผสมแกบ
อืม
เข้ากับปลูกกระดาหกสาม
ก็
มกราแบบพุ่นค่ะพุ่นคือหมายว่าแตงกิ่งออกเบิดเลย ในเจ็ดเดือน เพราะว่าเจ้าของว่าต้นไม้มันรู้สึกว่า มันมีกิ่งตายนะก็เลยก็เลยพุ่นได้ประมาณยี่สิบมื้อจังสิค่อยใส่สิบห้าสิบห้าหรือสิบหกสิบหกก็ได้ปุ๋ยเสมอแล้วก็
มือ
ปลูกมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้หาหรือหกเดือนเฮาเริ่มกิ่งเฮามันเป็นสีน้ำตาลนี่เฮาคอยคอยใส่แปดยี่สี่ยี่สี่อย่างเดียว เอ่อ
อืม
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
อืม
ช่วงช่วงที่เฮาสิกระตุ้นพวกเนี่ยนะคะ แต่งแต่งปั๊บเฮาก็ ปล่อยไว้จักหาหกมื้อก่อนเฮาก็ค่อยมาหดน้ำ
บ่หด
ความ
บ่หดแต่ว่าเฮาปรุงคือคือช่วงนั้นเฮาใส่ปุ๋ยแล้วเด้
อ่า
ใส่ปุ๋ยยี่แปดยี่สี่ยี่สี่มาแล้วครบครบสองเดือนหรือสามเทื่อสี่เดือนเดี๋ยวเจ็ดมื้อเทื่อนะครบปั๊บกิ่งสีน้ำตาลแล้วมาที่นี่บ่บ่
สอง
อืม
ให้น้ำ
บ่บ่
บ่ให้น้ำเลย
ให้เลย
บ่ให้เลยค่ะที่นี่บ่ให้สองอาทิตย์
สองอาทิตย์นั่น บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังก็แต่งกิ่ง
แล้วระหว่างต้นตอแบบนี้ กับต้นตอที่เป็นตอพันธุ์ป่าน่ะ เอ่อตัวใดมันมีความแข็งแรงหรือว่าเจริญเติบโตได้ดีกว่ากัน
นั่นนั่นคือพวกตอปลาค่ะเนี่ยต้นนั้นใส่หน่อยกว่าในการปลูก
มันใหญ่ไวกว่าบ่
เร็วกว่าค่ะ
โอ้
ค่ะอันนี้ได้เจ็ดเดือนแปดเดือนอันนี้มันเพิ่งเพิ่งได้ห้าเดือนอันนี้ต้นละร้อยค่ะแต่อันนั้นมันต้นละสี่สิบนี่มันเอามาเลี้ยงอันตายังไม่ได้ออกเลยนะ
ฮะ บ่
ค่ะเขาติดตามมาเขากะเขาเขาตอนจริงปลาเนาะเขาส่งไม่เฮาเขามาเลี้ยงเอาแล้วมันแตกเองแต่เขาน่ะร้อยนึงแล้วมาตรฐานวันแตกนี่สี่สิบสี่สิบห้า
บ่เอาแบบสี่สิบบาท
อย่าเอาแบบอันอย่าเอาแบบอันมันมันหลุ่นเลยค่ะมันอันนี้ยาก
เอาแบบ
เอาแบบ เอาแบบเอาแบบ
แบบลอย
ชั่วแน่นอน
รอดค่ะแบบรอด
เป็นหยังคือบ่เด็ดหน่วยมันออก
กะบ้านเหตุ <laughs> บ้านมีเวลา
โอ้ยทันมีเวลา
หาคู่หาคู่มาใส่
เป็นแมงสิมันต้องการน้ำหลายด้วยค่ะ
อ๋อถ้าเป็น
ใบมันสีแก่แมันบอกใบแก่ใบกรอบใบแก่มันแก่เข้ากับตัดเลยค่ะตัดปั๊บ
โอ้สองอาทิตย์บ่มีเป็นหยังสิ
จังมือหนึ่งมือหนึ่งมา
โอ้
เข้ากับฉีดฉีดฉีดแบบว่าเพื่ออาจจะมีเพียไม่ยังสินะฉีดขาเพียขายัง
ปกติต้นไม้ว่าจะได้สามมื้อ ดอก
ดอแม็กค่ะดอแม็กเกอร์เนี่ยคือว่าไอ้กระตุ้นออกดอกนะคะ
อ๋อ
ริโพเนี่ย
อืม
เขาก็มาใส่นิดเดียวผสมน้ำเขาก็มาพ่นหรือไม่งั้นก็จุ่มเอาป้าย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 ไอ้ดอกอันตามันนะมันก็สิแตก
หกสิบกว่ากลุ่มแล้ว
ยาค่ะยาป้องกันเพี้ยไฟมีดอกในร้านนะ
ซื้อหยัง
ถ้ายินใส่เซฟวินนะ <laughs> เซฟวินแบบอ่อนที่สุดไรมาแรกผ้าเลยค่ะประมาณนี้แหละ
มันมา
อาจารย์ว่าถ้าอยากได้ร้อยผลร้อยเปอร์เซ็นต์แบบที่สมบูรณ์แบบที่สวยที่สุดบางช่อเราต้องเอาออกได้เล็กที่ถอดได้นะคะเพราะนี่เป็นเครื่องถอดให้ได้เฮ็ด
คือเป็นอันอัน
ถอดได้
เดียวกันเลย
ไอ้ข้างนี้ว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นหัวนะคะอาจารย์แบบว่าจะฟังเขาก็เลยมาพอมันนี่คือต้องให้มันเต็มที่ก่อนค่ะให้มันเต็มที่ก่อนแล้วเขาค่อยเข้าถึงอาจารย์โจอยู่เชียงรายค่ะอาจารย์อะไรดีเขาไปหาแกเรื่อยถามไปถามถ้ามีปัญหายังเขาไปถามเลยค่ะ
โอ้
กดติดตามหรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ